คุณผู้ชมมาดูข่าวดีๆกันบ้างนะคะ โดยบริษัท อาร์เอส จำกัดมหาชนค่ะ ได้มีการมอบเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดงาน PRIDE NATION SAMUI International Festival นะคะ เพื่อสมทบทุนการจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ พร้อมกับสนับสนุนค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลเกาะสมุยด้วยค่ะ โดยหลังจากจบงานนะคะ ส่งท้ายเทศกาลเฉลิมฉลองงาน Pride ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย PRIDE NATION SAMUI International Festival คุณสุจิราเชษฐ์โชติศักดิ์บริษัท อาร์เอส จำกัดมหาชนได้มอบเงินบริจาคจำนวน 100,000 บาท เพื่อสมทบทุนการจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ พร้อมสนับสนุนค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลเกาะสมุย โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์รัตนพลล้อประเสริฐกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุยเป็นผู้รับมอบ พร้อมกันนี้คุณนงลักษณ์งามโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร อาร์เอส Multimedia and Entertainment ในเครือ อาร์เอส Group คุณสุพิญญาศรีทองกุล รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย คุณรัชพรภูลสวัสดิ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย ร่วมถ่ายภาพในครั้งนี้ด้วยณอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งรายได้ในการบริจาคครั้งนี้ส่วนหนึ่งมาจากการจัดจำหน่ายของที่ระลึกธงเสื้อผ้าพันคอพัดจากการจัดงานเมื่อวันที่ 26 ถึง 29 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
จุดประสงค์ของการจัดงานคอนเสิร์ต Pride Month ที่เป็น Pride Nation ที่สมุย ทาง อาร์เอส มีจุดมุ่งหมายชัดเจนอยู่แล้วว่าเรานอกจากเฉลิมฉลองวาระ ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้ว ส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนอกจากเป็นวิวทิวทัศน์ที่ดีอยู่แล้ว อีกอย่างนึงคือความมั่นใจในเรื่องของสวัสดิภาพของร่างกายด้วย การที่ปลายทางของการจัดงานเรามีนโยบายตั้งแต่ต้นน้ำที่เราจะจำหน่ายของที่ระลึกแล้วแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งเข้าสนับสนุนโรงพยาบาล พอฟังแบบนี้ก็จะเข้าใจว่าปลายทางของการท่องเที่ยว ความมั่นใจในแต่ละจุดโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นเกาะถ้ามีโรงพยาบาลที่มีมาตรฐาน แล้วก็ มีปัจจัยในการดูแลรองรับผู้ป่วยได้ เราก็จะสบายใจ ดังนั้นมันจึงอ้อมมาสู่ความมั่นใจของนักท่องเที่ยวโดยอัตโนมัตินะคะ
ก่อนอื่นขอบคุณทางทีม อาร์เอส Group นะครับที่มาเป็นทีมนำที่เนี่ยจัด Pride Nation ที่เกาะสมุยครับก็ในส่วนของโรงพยาบาลสมุยนะครับก็ถือว่าเราก็สนับสนุนในส่วนนี้นะครับถือว่าเราเป็นหน่วยงานหลักที่อยู่ในพื้นที่เกาะสมุยก็ถือว่าขอบคุณทางทีมนะครับที่ได้ช่วยกันนะครับที่ได้จัดแล้วก็คิดว่าครั้งต่อไปคงต้องสนับสนุนอย่างนี้อีกนะครับขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนชาวเกาะสมุยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทาง อาร์เอส Multimedia จำกัด แล้วก็ทางบริษัท อาร์เอส จำกัดมหาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้มอบ เงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลเกาะสมุยนะคะ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับการโรงพยาบาลนะคะ ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักมากที่จะดูแลสุขภาพประชาชนให้กับ ชาวเกาะสมุยและนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเกาะสมุยด้วยค่ะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
นี่แหละครับถือเป็นงานใหญ่แห่งปีนะครับแล้วก็ได้เป็นการร่วมทำบุญกันด้วยนะครับ
ค่ะ
สาธุกันทุกท่านนะครับ
ค่ะ